เขาเนี่ย ขับรถไปขอขมาตรงที่จุดเกิดเหตุ จุดที่เขาเนี่ยบีบแตรตรงศาลแล้วก็ปากดีใส่ ตอนนั้นเนี่ยก็ขับไปในช่วงเวลาตอนเช้า ขับไปเรื่อยๆนี่แหละครับเพื่อที่จะตามหาจุดที่เขาเนี่ยบีบแตรเขาเนี่ยก็บอกกับยายว่าเขาจำไม่ค่อยได้มากนะเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยมันเป็นตอนเวลากลางคืนไม่รู้เหมือนกันว่ามันอยู่ตรงไหนคือถ้าจะเริ่มจริงๆเนี่ยต้องไปเริ่มจากที่ปั๊ม ปั๊มสุดท้ายที่เขาเนี่ยตัดสินใจเติมน้ำมันก่อนที่จะเข้าเส้นทางเส้นนี้
Since you pinned the first poster on your wall, you started creating a style all your own. Today, some things have changed, but your style has only become more uniquely you. At Signature Hardware, you'll find stylish statement pieces in cohesive collections that bring your life to life. From faucets to finishing touches, so you can create a space that's completely coordinated and completely you. Visit signature hardware dot com to shop or find a showroom today.
ไปเรียนรู้นอกบ้านกัน
เอส ยี่สิบหก โก ยู เอช ที โฉมใหม่ผสมแอลฟาสฟิงโกไมยีนสูตรที่เหนียวกว่าสูตรเดิมซื้อเลย
ทางเส้นนี้ เขารู้ดีว่าเส้นทางนี้มันเป็นเส้นทางโค้งที่เกิดอุบัติเหตุบ่อย ถึงได้สร้างศาลนี้ขึ้นมาเพื่อไม่ให้ดวงวิญญาณได้ออกไปหลอกหลอนที่อื่น มันเป็นโค้งที่น่ากลัวมากๆเพราะถ้าขับไม่ดีมีพลาดแหกโค้งได้แน่นอน ตอนนั้นเนี่ยก็ขับมาเรื่อยๆครับจนกระทั่งเจอที่ศาลศาลนั้น วันที่มาเนี่ยตากับยายก็นิมนต์พระมาด้วยครับหนึ่งรูปก็ได้มีการทำพิธีขอขมาแล้วก็ทำบุญบอกกล่าวอะไรที่ว่าเขาเนี่ยพูดจาล่วงเกินไปพูดประมาณว่าลูกช้างต้องขอขมาลาโทษในสิ่งที่ทำลงไป และตั้งแต่วันนั้นครับเขาเนี่ยก็ไม่ได้เจอหญิงแก่คนนั้นอีกเลยช่วงวันที่ขี่กลับกรุงเทพเขาเนี่ยภาวนาว่าขอให้ไม่เจอขอให้ไม่เจอ และก็ไม่ได้เจอจริงๆไม่ได้เจอหญิงแก่คนนั้นอีกแล้ว แต่มันมีครั้งหนึ่งครับเป็นช่วงสงกรานต์นี่แหละครับระหว่างที่เขาเนี่ยกำลังจะกลับบ้านจากเชียงคาน ปรากฏว่าเขาได้ขับผ่านจุดจุดเดิม จุดที่เขาเนี่ยเคยเห็นศาลแล้วก็บีบแตร ในตอนนั้นที่เขาขับผ่านเนี่ย เขาเห็นหญิงแก่ๆสวมผ้าสะดุ้ง เป็นยายแก่คนเดิมนี่แหละครับยืนอยู่ข้างทางแต่รอบนี้ที่เห็นเนี่ยแกยืนอยู่สภาพปกติ
ครับผม
และตอนที่เขามองจากนี้เนี่ยเห็นจากหางตาเวลาเขาขี่ไปด้านหน้าเนี่ยเขาไม่เห็น
โยนหน่อยๆครับล้อเป็นล้อเก่า
แต่เวลาด้านข้างเนี่ยเขาจะเห็นเป็นลักษณะของหญิงคนนั้น คือมองกระจกด้านหลังอีกรอบก็เห็นว่าหญิงแก่คนนั้นเนี่ยยังคงยืนอยู่
จะได้ประมาณนี้ครับ
รอบนี้เนี่ยนะครับ เนี่ยยังยืนปกติดูเหมือนจะไม่ได้มอง
ของเก่า
เรื่องราวเรื่องนี้ครับทำให้เขาเนี่ยเรียนรู้เลย
ลองนึกภาพซามูไรญี่ปุ่นยุคโบราณไปเดินตลาดนัดแล้วเจอของเด็ดสามชิ้นนี้ แต่ละชิ้นคือเครื่องมือส่งเป้าหมายไปโลกหน้าที่ทั้งเท่และโหดหนึ่ง
พอได้ไหมครับ
คุสริกามะใบเคียวผูกโซ่ดูเหมือนธรรมดา
สวัสดีทุกท่านนะครับ
แต่ใช้จริงคือสุดอันตราย หมุนโซ่ฟาดใส่แขนหรือขาศัตรูทำให้เสียหลักหรือล้มก่อนจะกวาดเคียวฟันปิดฉากในพริบตา
ฟิว
สอง คานาโบ แท่งเหล็กหนักๆฟาดทีเดียวรู้เรื่อง ไม่ต้องคมก็ทำลายได้ เกราะหนาแค่ไหนก็ไร้ค่าเมื่อเจอแรงกระแทกมหาศาลเหมือนค้อนยักษ์ที่ทำให้คู่ต่อสู้หมดสภาพทันที
ผมเป็น นี้ละ ไม่ใช่ตัวนี้ ชนล้อละทีนี้ ให้ใช้ระบบนี้แหละ
สาม ยาริหอกยาวที่ยืดระยะการต่อสู้
อืม
แทงได้ก่อนศัตรูจะเข้ามาถึงตัวพอรวมเป็นแนวทหารหลายสิบคนหอกก็กลายเป็นกำแพงแหลมที่ยากจะฝ่าเข้าไป
ถ้าเปลี่ยนเป็นแกนสิบสองน่าจะดี แต่มันต้องล้างเกลียวไอ้ตัวนี้ด้วย
สรุปสั้นๆอาวุธพวกนี้ไม่ได้อันตรายเพราะรูปร่าง
ไม่รู้จะทำดีไหม
แต่มันโหดเพราะฝีมือคนใช้
สิบสอง สิบสี่ดีไหมนะ
เมื่อชำนาญอาวุธเหล่านี้ไม่ใช่เครื่องมือ
ถ้าสิบสี่นะเข้าตรงนี้ได้พอดี
แต่มันคือจุดจบของคู่ต่อสู้
สิบสองน่าจะแข็งแรงขึ้นนิดนึง
นึกภาพซามูไรญี่ปุ่นยุคโบราณไปเดินตลาดนัดแล้วเจอของเด็ดสามชิ้นนี้แต่ละชิ้นคือเครื่องมือส่งเป้าหมายไปโลกหน้าที่ทั้งเท่และโหด
เอาไปทำตามได้นะครับ <laughs> แต่นี่ซื้อมา แต่ไอ สองตัวนี้
หนึ่ง คุสริกามะ ใบเคียวผูกโซ่ดูเหมือนธรรมดาแต่ใช้จริงคือสุดอันตราย
มันคือชิ้นเดียวกัน ผมมาผ่าออก
หมุนโซ่ฟาดใส่แขนหรือขาศัตรูทำให้เสียหลักหรือล้มก่อนจะกวาดเคียวฟันปิดฉากในพริบตา
แยก ไม่อยากตัดไอ้นี่เยอะ ถ้าตัดไอ้นี่เยอะ พอไปใส่รุ่นใหม่
สอง คานาโบแท่งเหล็กหนักๆฟาดทีเดียวรู้เรื่อง
บางทีมันใส่ ไม่ถึง
ไม่ต้องคมก็ทำลายได้เกราะหนาแค่ไหนก็ไร้ค่าเมื่อเจอแรงกระแทกมหาศาล
มันจะสั้นกว่าหรือว่ายังไง ก็เลย
เหมือนค้อนยักษ์ที่ทำให้คู่ต่อสู้หมดสภาพทันที
ตัดนิดเดียว
สาม ยาริหอกยาวที่ยืดระยะการต่อสู้แทงได้ก่อนศัตรูจะเข้ามาถึงตัว
ตัดแกนออกยี่สิบมิล หรือสองเซน
พอรวมเป็นแนวทหารหลายสิบคนหอกก็กลายเป็นกำแพงแหลมที่ยากจะฝ่าเข้าไปสรุปสั้นๆ
แล้วเราก็มาผ่าสองตัวนี้แยกออกจากกันเอานี่มาชิดนี่ นี่ชิดนี่
อาวุธพวกนี้ไม่ได้อันตรายเพราะรูปร่าง แต่มันโหดเพราะฝีมือคนใช้ เมื่อชำ
ได้ผมอะ หิวข้าวแล้วเนี่ย ไม่รู้จะกินอะไรเลย ฟ้าก็กำลังมาเวลานี้แหละ บางอันน่ะลูกค้าสั่งมาจากในแอปอะ ที่เขาตั้งมาให้อะ จับบางทีมันยังเด้งดึงๆอยู่เลย ต้องทุบมั่งนะ ทำแบบที่เขาทำ เคาะพวกนี้ ป้องป้องให้มันชิด นี่ เคาะให้มันชิด แล้วก็ตั้งเข้าไปเพิ่ม อันนี้ไม่ชิดก็เคาะให้มันเพิ่ม ปัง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  ทำแบบนั้นอยู่นะ มันที่เก่าแล้วก็ ล้อเก่าด้วย เอามาเก็บงานนิดหน่อย มันโยน เนี่ย มันโยนตรงนี้โยนมา มันโยนขึ้นลงอะเยอะ อันนี้ก็ยังมีอยู่นิดหน่อย เก็บได้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ดีครับ วันนี้วันเสาร์ เงียบมากวันนี้ เงียบมากวันนี้ มาไล่วันนี้แต่ก็จะไปแล้ว ไปเลยแล้วกัน ได้เจ็ดนาทีแล้ว